สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังรับเบิ่งรับชมคลิปนี้นะครับวันนี้มาเก็บบักแตงนี่แหละครับ นี่นะครับบักแตงแตงจริงนะครับ ครับผม เช่นเดิมตามเคยนะครับมาเก็บบักแตง สุกหลายแล้วโอ้หอมไม่เลยวะคือหอมเด้อ เนี่ยกินก็หอมแล้ว ไปเก็บหมดเลยดิแม่
บ่
ฮะ
ยังอยู่บักหลาย เก็บบ่เบิดดอก
ไปไปเก็บก็สิแบก
ถุง
เจ้าเจ้านี่ดิบไปเด้อ มันมันมันบ่สุกขวดมันบ่แซ่บเด้อ ไม่เลยเนี่ย นี่ได้สุก <laughs> แข็งกระเดือ ฮะ
ไม่ได้เสีย เอาเงินเลย
ลงขวดต้องค่อยหอม ขีดน้ำใส่อีกหน่อยหนึ่งสิพอดีนะแม่เนาะ ฮะ เนี่ยมันสุกแล้ว เรือมันเริ่มสิตายโอ้มันหลายตัวเนี่ย
อืมลน
โอ้นี่ดินี่ดิ บ่ล้นวะแต่ว่าทรงสิสุกแต่มันแข็ง บักอือมันบ่ทันได้เป็นเท่าใดตัวใช่ไหม
พอตัว
<laughs>
เก็บเอาไว้
บักอือมันคือเป็นหน่วยงามแท้บักอือนะ
อีน้อยพอ
อือหน่วยงามอยู่เด้อนะนะครับบักอือหน่วยบักงามเลย ฟังพุ่นเก็บไปคั่นน่ะ
แล้วยังของ นี่ได้มาเด็กเก็บไว้
โอ้นี่นี่เด้นี่แม่นี่นี่สุกแล้วนี่ ต้นขวัญนี่ หอม เป็นของหวานกินหอมอ่ะมื้อแลงอ่ะ มื้อเช้านี่ ถึงว่าแต่มันหอมมันก็หอมเด้แต่มันบ่หอมมันก็บ่หอม เธอเก็บยัง
เสียเสียไว้แต่ไก่
โอเค
ไก่กิน
นะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ อืม เช้านี่สุกบ่ ฮะสุกอีหลี หอมเถอะวะ
เสีย ผู้ใด
แข็งวะ นี่นี่ล่ะ มันหน่วยใหญ่อยู่เด้มันคือบ่สุกวะงามอยู่เด้นี่น่ะ เอาเท่าใดท่านเท่าใด
หลายก็เลยน้ำ
เออ ยังบ่สุกกันตัวมันแข็งมา นี่ไหม คือบ่สุกกันเด้ ครับผม สุกไม่สุกแข็งคือดื้อ โอเคนะครับ อืมครับก็ประมาณนี้แหละวันเนี้ย คงจะได้ประมาณนี้แล้วครับ แข็งวะนี่ก็แข็งคือกัน นี่นะครับตรงที่เก็บใส่ นี่ครับ นี่นี่คือเป็นตะสุกดีแท้
นี่ก็เรื่อง
บ่สุกวะ นี่ สุกแล้ว นี่หอมนี่นี่หอม นะ
เอาไปลงสวนเนาะ
นั่นนี่หอมแมวหอมอยู่
ว้าวเจ้าเลย
นะครับบรรยากาศฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ
เอาของคือมาใส่เอา
โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ